ตอนนี้เขาไปลุมปู่กันหมดแล้วครับ ปู่กำลังตัดผมอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับแอดคนเดิมนะคะและตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดนะคะเกิดอะไรขึ้นด้านหลังนะคะมีคนลุมปู่ผ่องเยอะเลยนะคะ
แต่งานนี้ไม่เอาหงอกออก ก็ย้อมครับเดี๋ยวก็ย้อมนะครับย้อมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะเอามาเป็นขาวหมดเลยก็ได้นะครับ
ตอนนี้กำลังสีดอกเรา
มาบริการ
ก็โมโบราณเลย ผมต้องหา
คิดไว้พ่อ
ได้ฮะลงไปเอาพิเศษครับนี่นี่นี่คนใจน้อยนี่นี่นี่ ผมบาง
ส่วนเจ้านี้ก็ให้กำลังใจอยู่
เจ้าเจ้านิกนอนปุ๋ยเลย ถ่ายนิกดีกว่า นิกกำลังนอนครับ อากาศดีเจ้านิกนอน สงสัยบักนิกมันไปเที่ยว มาเด็กครับ มัดสภาพเลย
คิ้วมันเต้นลำเหมือนกันอันนี้ก็คิ้วมือมือคิ้วได้ คนละอย่างเนาะ ก็ขอบคุณนะอาจารย์ของด้วยนะครับจาก
ไอ้นิกหมดสภาพแล้วครับไอ้นิกครับ
มาของก็มาติดต่อ ให้คนเอ้ยให้โอ้ย องนะครับปู่ผ่องนะครับ การจำลองนะครับเดี๋ยวกันคิ้วก็เดียว
หายแล้วตอนนี้ก็จะรอกั้นคิวไปอยู่
เอออันนั้นก็คิ้วหงอกแล้วนะครับเขียวหงอกหมดแล้วนะครับโอ้ยตายแล้ว
เป็น เป็นย่าทวดแล้วบาด
อืมคิวงอก
เออ คิ้วหงอกแล้ว
เห็นเขาเฮียเนี่ยผม
ครับ สงสัยพี่ต่อก็จะทำคิ้วคิ้วด้วยครับวันนี้ พี่ต่อทำคิ้วไหม
เอ้า เมียบ่าวหอมก็เป็น หงอกแล้ว คือหงอกไววาแท้ผมอันคิ้วบาดเนี่ย
ฮะ คิ้วดกแล้วเหรอ
เออ เป็นย่าทวดกันหมดแล้วเด้อบาด
พี่ต่อผมได้ข่าวว่าพี่ต่อใช้สบู่เหรอ
เสี่ยวเสี่ยวสองเสี่ยว
ใช้จนหมดแล้วสบู่นะ
เป็นไง
<laughs> ปู่ ปู่ ปู่ขายสบู่ก็ว่า เป็นตาเพิ่นบ่ได้ขายเลยเนาะ บ้าน บ้านจำลอง
สาธุ
เพิ่นน่ะ
ครับพี่น้องครับวันนี้คุณสาวิตรีมาสั่งข้าวกินนะครับ
เจ้าเจ้าก็เอาน้ำก๋วยเตี๋ยวสาด
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินนะครับ คุณสาครับ แปลกใจมากนะครับ คุณสาไม่เคยผ่านมาทางนี้เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนใช่หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆกันเด้อ
เขามากินอยู่นะ
โอ้โหใช่ด้วยครับ สาวิตรีมาแล้วครับ พี่น้องครับ
หมวกใช่ไหมหมวกเขาพี่ตี แต่ว่าเขา
พี่จิมมี่คนเดิมครับ เพิ่มเติมขึ้นรอกว่าเก่า
สาธุ
ครับลุงมนมากินข้าวด้วยครับ มนมาสั่งข้าว
เอาไล่ได้ล่ะ บ่
ครับ
โอ้
จะพูดจริงไม่ว่า
เอาแล้ว
ที่จะเปิดมาอยู่นี่ได้สุดหมด
ลำพ่อข่อยไล่เทื่อนึงขึ้นบ่เกินห้าร้อยจักเทื่อเด้
เออ เต็มอยู่สิ
โอ้
หมองจุบอล